ก็สวัสดีครับ อ่าบัดนี้ก็จะเป็นขั้นตอน เก็บเขาเรียกว่าปิดปิดเตาถ่านนะครับ อ่าสังเกตได้ว่า ควันนะครับ ควันจะเริ่มบ่เข้มข้นละอ่าจะออกเป็นขาวๆใสๆ เขาก็สังเกตได้คือจั่งว่า เขาดัง ดังเตาถ่านอยู่บ้านเขาล่ะครับ ควันของฟืนกับควันของถ่านนี่ จะมีลักษณะแตกต่างกันอยู่ ควันของฟืนนี่ มันจะเข้มนะครับมันจะเข้มขาวควันหลายเวลาเขาดังเตาฟืนนี่ ไงกุบพุ่นละน้ำบัน ถึกหลังคานี่ดำหมดนะครับ แต่ว่าถ่านนี่ควันจะบ่ค่อยหลายจะหลายเฉพาะช่วงแรก สังเกตครับจากที่ผมเผามาประมาณ อ่าสิบเอ็ดโมงตอนนี้ก็ประมาณเที่ยง อ่าผมผมจะเผาประมาณสิบเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงนะครับสิบ สิบโมงครึ่งสิบโมง จะสิบเอ็ดโมงก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าตอนนี้ บัดนี้ผมผมจะปิดนะครับ จะปิดเตาคือปิดปิดควันนะครับอุดอุดหูมันนะครับอุดไม่ให้อากาศบ่ให้มีอากาศเข้าไปอีก เพื่อ จะรักษานะครับ เนื้อของถ่านบัดเนี่ยบ่บ่บ่ให้มันเผาไหม้หมดเด้บัดเนี่ย ครับ เบิ่งนะครับ ผมก็จะมีวัสดุแหน่เฮ็ดอ่าบ่ให้ร้อนมือนะครับ นี่ก็จะเป็นฝานะครับฝาฝาปิดถังนะครับถังสองร้อยลิตรนี่แหละ อันนี้ก็ปิดเลย นะครับ บัดนี้ เราก็จะมาล่มเตานะครับอันนี้ ผมใส่ใบตองกล้วยเพื่อบ่ให้มันร้อนมือนะครับ เราก็ดันออก บัดนี้จะสังเกตได้ว่ามันก็ยังมีควันออกอยู่นะครับอยู่อยู่หูหน่อยนะครับอยู่อยู่หูตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะมาอุดอุดหูนี้ไว้นะครับ วัสดุที่เขาใช้อุดรูนี่ครับ รูน้อยๆ ก็ง่ายๆครับ ก็ใช้แค่ ขี้ดินเหนียวนี่ครับ ดินที่ หดน้ำนี่แหละเอาไปอุดซื่อๆนี่แหละครับ หลังจากนั้นก็ เอาดินถม ครับ ถมตีนมันไว้บ่ให้อากาศเข้า นี่ก็หาใบไม้กบก็ได้ครับใบตองกล้วยก็ได้ กบไว้ เวลามันร้อนมันก็ ยุบไปเอง ก็เสร็จแล้วครับเราก็ถิ่มไว้จนกว่า มันจะเย็นแล้วครับบัดนี้ จั่งค่อยมาเปิดเบิ่งถ่าน สำหรับการเปิดเบิ่งถ่านก็จะ มานำเสนอให้ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบการนำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ